ขนมกุ้ยช่ายทำจากต้นกระเทียมค่ะ มีทั้งแบบนึ่งและแบบทอดนะจ๊ะ น้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ เชิญมาชิมกันได้จ้า อร่อยอีกแล้ววันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอุไรจะมาทำขนมกุ้ยช่ายจากต้นกระเทียมป่าที่ไปเก็บมานะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้ายายม่อม แล้วก็น้ำตาล เกลือ น้ำมัน ซีอิ๊วขาว แล้วก็เบกกิ้งโซดา เดี๋ยวส่วนผสมทั้งหมดป้าอุไรจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมต้นกระเทียมที่เราล้างไว้แล้วมาหั่นนะคะ หั่นซอยๆเนี่ยค่ะ หั่นประมาณสักครึ่งเซนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำต้นกระเทียมที่หั่นไปแล้วนะคะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไป มีแป้งมัน แป้งเท้ายายม่อม แป้งข้าวเจ้า เกลือ น้ำตาล เบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมส่วนผสมที่เป็นน้ำลงไป มีซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ ค่อยๆเติมลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีค่ะ เมื่อเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็นำลงมาผัดนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะทุกคน คนไประวังเขาจะไหม้ก้นค่ะ ค่อยๆคนไปค่ะ ผัดๆคนๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ผัดจนเขาใส่ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนต่อไปกันนะคะ พอแป้งก็เย็นเราก็จะมาปั้นเป็นลูกๆอย่างนี้นะคะ แล้วแต่ใครจะชอบลูกเล็กลูกใหญ่ ตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบนึ่งก็เอาไปทอดได้นะคะ ได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ แล้วแต่ใครชอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมกุ้ยช่ายนึ่ง ทำจากต้นกระเทียม ที่ไปเก็บมานะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมของน้ำจิ้มกุ้ยช่ายค่ะ มีซีอิ๊วดำ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ นำส่วนผสมทุกอย่าง มาใส่รวมกันนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้ละลายเข้ากันดีก่อน เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะมาตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟให้พอเดือดค่ะ เดือดดีแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ สูตรนี้รับรองอร่อยค่ะ เวลาจะทานเราก็ เติม พริกขี้หนูลงไปค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ